สวัสดีผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์ ผมคือผู้ดำเนินรายการ เอฟ ดี และวันนี้เราจะมาเจาะลึกหัวข้อการยอมรับหรือต่อต้านกฎเกณฑ์ กฎเกณฑ์ในบริบทนี้หมายถึงแนวทาง ระเบียบ หรือแม้แต่บรรทัดฐานทางสังคมที่เราพบเจอในชีวิตประจำวัน คำถามสำคัญที่เราจะเจาะลึกในวันนี้ก็คือการยอมรับหรือต่อต้านกฎเกณฑ์ ที่มีอยู่ส่งผลต่อชีวิตของเราอย่างไร เราจะวิเคราะห์เรื่องนี้ให้ถึงแก่น แท้โดยแบ่งปันเรื่องราวจากบุคคลจริง และประวัติศาสตร์เพื่อกระตุ้นอารมณ์ ความรู้สึกและกระตุ้นให้เกิดความคิดที่ลึกซึ้ง ตอนที่ หนึ่ง การยอมรับกฎเกณฑ์ ความสงบสุขที่อาจเกิดขึ้นจากการยึดมั่นตามกฎเกณฑ์ที่มีอยู่ มักถูกมองว่าเป็นทางเลือกที่ปลอดภัย ช่วยรักษาความสงบเรียบร้อยในชีวิตและสังคมของเรา ตัวอย่างเช่นกฎเกณฑ์ง่ายๆที่เราเห็นทุกวันเช่นกฎจราจร หากทุกคนเคารพไฟแดงและไฟเขียวเราก็สามารถขับรถได้อย่างปลอดภัย โดยไม่ต้องกังวลเรื่องอุบัติเหตุ หรือในที่ทำงาน กฎเกณฑ์เช่นการตรงต่อเวลาเข้าประชุม ช่วยให้ทีมงานทำงานได้อย่างราบรื่น และมีประสิทธิภาพแต่ลองนึกดูว่า หากกฎเกณฑ์ที่เรายอมรับนั้นไม่ยุติธรรม หรือล้าสมัย ในอดีตผู้หญิงในหลายประเทศไม่มีสิทธิ์ออกเสียง หากผู้หญิงยังคงยอมรับกฎเกณฑ์นั้น พวกเธอจะถูกกีดกันจากสิทธิพื้นฐาน ไม่สามารถแสดงความคิดเห็นในสังคมได้หรือในบางสังคม ที่มีระบบวรรณะผู้ที่เกิด ในวรรณะต่ำกว่าอาจมีโอกาสจำกัดเพียงเพราะพวกเธอยอมรับกฎเกณฑ์ที่สังคมกำหนด การยอมรับกฎเกณฑ์สามารถนำมาซึ่งความสงบสุข และความมั่นคงแต่บางครั้งก็หมายถึงการยอมรับสิ่ง ที่ไม่ยุติธรรม และอาจทำให้เราสูญเสียศักดิ์ศรีหรือแม้แต่ตัวตนของเรา แล้วคุณล่ะครับ เคยมีไหมกติกาที่คุณต้องยอมรับทั้งที่มันบีบหัวใจ เคยไหมที่คุณรู้สึกว่าตัวเองเล็กลง เพราะทำตามบางอย่างที่ไม่เชื่อ ตอนที่ สอง การต่อต้านกฎเกณฑ์ ความเสี่ยงที่มาพร้อมกับการท้าทาย สถานะเดิมอาจนำไปสู่ผลลัพธ์ที่เปลี่ยนแปลงโลก การต่อต้านกฎเกณฑ์เป็นวิธีบอกว่า ฉันปฏิเสธที่จะยอมรับสิ่งที่เป็นอยู่ ซึ่งอาจนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญแต่ก็มีความเสี่ยงมากมาย เช่นการลองนึกถึงมาร์ตินลูเทอร์คิง จูเนียร์ ผู้ต่อต้านการแบ่งแยกเชื้อชาติในสหรัฐอเมริกาเขาเดินขบวนและพูดออกมา โดยรู้ว่าจะต้องเผชิญกับความรุนแรงและการจับกุมแต่ผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร กฎเกณฑ์ที่ไม่ยุติธรรมถูกรื้อถอนและความเท่าเทียมก็เริ่มอย่างรากลึก หรือตัวอย่างสำคัญอีกประการหนึ่งคือมหาตมะคานธีต่อต้านการปกครองของอังกฤษ ในอินเดีย โดยใช้สันติวิธีแต่ทรงพลัง เขาเป็นผู้นำการเดินขบวนเกลือเพื่อท้าทายกฎเกณฑ์ที่อังกฤษกำหนดแม้ว่าจะถูกจับกุมและข่มขู่แต่ในที่สุดอินเดียก็ได้รับเอกราช การต่อต้านของเขาเป็นจุดเริ่มต้นของชัยชนะแต่การต่อต้านไม่ใช่เรื่องง่าย และไม่ใช่ทุกคนที่ต่อต้านจะประสบความสำเร็จต้องใช้ความกล้าหาญ การวางแผนและการสนับสนุนหากไม่มีสิ่งเหล่านี้ การต่อต้านอาจส่งผลให้เกิดการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่กว่าการเปลี่ยนแปลง ส่วนที่ สาม เรื่องราวจากคนจริงๆ อารมณ์และแรงบันดาลใจเพื่อให้เราเข้าใจลึกซึ้งขึ้น มาดูเรื่องราวจากคนจริงๆ ที่ต้องเผชิญหน้ากับการตัดสินใจครั้งใหญ่กันครับ เรื่องที่ หนึ่ง โรซาพาร์ค ผู้หญิงธรรมดาที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ที่สหรัฐอเมริกาโรซา พาร์ค หญิงผิวสีวัย สี่สิบสอง ปีขึ้นรถบัส หลังเลิกงานเธอเหนื่อย ล้าเหมือนคนทั่วไป แต่เมื่อคนขับรถบัสสั่งให้เธอลุกจากที่นั่ง เพื่อให้ชายผิวขาวนั่งตามกติกาการแบ่งแยกสีผิว เธอพูดสั้นๆว่า ไม่ คำว่า ไม่ คำเดียวจากผู้หญิงธรรมดาคนนี้ กลายเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่จุดไฟให้การเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิพลเมืองลุกโชน เธอถูกจับถูกปรับแต่การต่อต้านของเธอทำให้คนนับล้านลุกขึ้นสู้และนำไปสู่การยกเลิกกติกาแบ่งแยกสีผิวในที่สุด ลองนึกถึงความรู้สึกของเธอสิครับกลัวไหม แน่นอนแต่เธอเลือกที่จะไม่ยอม เรื่องที่สอง สตีฟ จ็อบส์ ต่อต้านเพื่อสร้างสิ่งใหม่ในโลกเทคโนโลยีสตีฟ จ็อบส์ ไม่ยอมรับกติกาที่ว่าคอมพิวเตอร์ต้องซับซ้อน และเป็นของคนกลุ่มเล็กๆเท่านั้น ในยุคที่คอมพิวเตอร์เต็มไปด้วยโค้ดและปุ่ม เขากลับฝันถึงเครื่องที่ทุกคนใช้ได้เขาต่อต้านความคิดเดิมๆและสร้าง Macintosh คอมพิวเตอร์ที่ใช้งานง่าย ตามมาด้วย iPhone ที่เปลี่ยนวิถีชีวิตของคนทั้งโลกเขาถูกวิจารณ์ถูกไล่ออกจากบริษัทตัวเองด้วยซ้ำแต่เขาก็พิสูจน์ว่าการต่อต้านกติกาสามารถสร้างนวัตกรรมที่ยิ่งใหญ่ได้เรื่องที่ สาม เนลสันแมนเดลา ยี่สิบเจ็ด ปีในคุกเพื่ออิสรภาพเนลสันแมนเดลาต่อต้านกติกาการแบ่งแยกสีผิวในแอฟริกาใต้ เขาเห็นคนผิวสีถูกกดขี่ถูกปฏิบัติเหมือนพลเมืองชั้นสองเขาต่อสู้ทั้งด้วยการเมืองและการเคลื่อนไหวใต้ดิน จนถูกจับและติดคุกนานถึง ยี่สิบเจ็ด ปีลองจินตนาการครับ ยี่สิบเจ็ด ปีในห้องขังเล็กๆเพื่ออะไร เพื่อวันที่เขาจะได้เห็นคนทุกสีผิวมีสิทธิ์เท่าเทียมกันและวันนั้นก็มาถึงเมื่อเขาได้รับการปล่อยตัวและกลายเป็นประธานาธิบดีคนแรกจากการเลือกตั้งที่เสรี การต่อต้านของเขาคือสัญลักษณ์ของความหวัง ส่วนที่ สี่ การวิเคราะห์ผลกระทบ ชีวิตเราเปลี่ยนไปยังไง จากเรื่องราวทั้งหมดนี้มาวิเคราะห์กันครับว่า การยอมรับหรือต่อต้านกติกาส่งผลต่อชีวิตเรายังไงการยอมรับกติกาข้อดี ให้ความสงบในชีวิตเราไม่ต้องเผชิญความขัดแย้ง ได้รับการยอมรับจากสังคมข้อเสีย ข้อเสียอาจต้องยอมรับความไม่ยุติธรรมถูกจำกัดโอกาส ข้อดีสร้างการเปลี่ยนแปลงได้ปลดปล่อยศักยภาพของตัวเองและคนอื่น ข้อเสียมีความเสี่ยงสูงอาจถูกตีตราหรือถูกลงโทษการตัดสินใจเลือกทางไหนขึ้นอยู่กับว่าเราอยู่ในสถานการณ์ไหน และเราต้องการอะไรจากชีวิตบางครั้งการยอมรับอาจดีกว่า เช่น การเคารพกฎจราจรเพื่อความปลอดภัย แต่บางครั้งการต่อต้านก็จำเป็นเช่นการลุกขึ้น สู้เมื่อเห็นความอยุติธรรม ส่วนที่ ห้า คำถามทิ้งท้าย คุณจะเลือกทางไหน ก่อนจากกันผมอยากชวนทุกคนคิดต่อยอดไปให้ไกลที่สุด ด้วยคำถามสองข้อนี้ครับ ในชีวิตของคุณมีกติกาไหนที่คุณยอมรับหรือต่อต้านบ้าง และผลลัพธ์เป็นยังไง ลองนึกถึงตอนที่คุณตัดสินใจทำตามหรือฝ่าฝืนกติกามันเปลี่ยนอะไรในชีวิตคุณไหม ถ้าคุณเปลี่ยนกติกาหนึ่งอย่างในสังคม ได้คุณจะเปลี่ยนอะไรและเพราะอะไร ลองจินตนาการดูสิครับ ถ้าคุณมีพลังนั้น คุณอยากเห็นสังคมดีขึ้นยังไง หวังว่าตอนนี้จะจุดประกายให้ทุกคนได้คิดและตัดสินใจอย่างมีสติเมื่อต้องเผชิญหน้ากับกติกาในชีวิตขอบคุณที่รับฟังครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ